ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมอะ อุซ่าเกมเกมครับผม วันนี้จะมาเล่น Survival Game ครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ Survival Game ผมนี่กากมากครับ ก็อย่าว่ากันนะผมว่าผมก็กากอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ได้เล่นเก่งอะไรครับ Survival Game กากแบบสุดๆเลย ถ้าชนะนี่เป็นเรื่องแปลกมากครับ แพ้นี่ไม่ใช่เรื่องแปลก ชนะนี่แปลกครับ 1 นาที 30 วิครับผม เฮ้ย เร็วดิ ไม่มีเวลาแล้วเว้ย ไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ปึ๊บ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค โอ้ย คนเริ่มมาแล้ว คนเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว คนเริ่มเยอะแล้วครับ เดี๋ยว คนดังก็บอกว่า เมื่อกี้เห็นอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เลยตาฝาด ใครไม่ใส่สกินที่ตรงที่โตะด้วย เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟฝรั่งนะครับผม จะเริ่มนะครับ ใกล้เริ่มละ ใกล้แล้ว นิดเดียว เริ่มนับแล้ว แต่มันก็เริ่มนับแล้ว ก็เริ่มแล้วนะ อีก 30 วิครับ อีก 30 วิ เฮ้ย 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 สาวๆคนไหนโสด เดี๋ยวนะ กินพี่อะไร เรากวนตีนกันละ สอง หนึ่ง ศูนย์ เดี๋ยว กางเกง โอ้ เอา เฮ้ย ทำไมไม่ ของไม่เข้าตัวกูวะ กูเผ็ดแล้ว เฮ้ย ถ้ากากไงก็ขออภัยด้วยครับผม เฮ้ย กระตุก ไม่ ไม่ อย่าหลุด ไม่นะ ไม่นะตัวเธอ เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงฮะ หลุดจนได้ สัตว์ได้เล่น บ้าเอ้ย เล่นใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับ เข้าใหม่ครับ อู้ ตกใจ โอ้ my god โอ้ เอ้ยเข้าดิ เข้าดี เอาเข้าไม่ได้อะ ทำไมวะ ล็อกอิน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับมาต่อเลยนะลองกดเข้าดิ มาแล้ว เป้าหมายของเราคือด่านอะไรวะด่านนี้คุ้นๆว่ะ ห้าเอาเฮ้ยมาแล้วก็จะเริ่มเลยเหรอ หนึ่ง ของนี่ก็สุดยอดมากครับ อาหารนี่มีพร้อมกูไปแล้ว เดี๋ยวขวาน ไปแล้วทำไมช่วงหมู่นี้ เล่นสองตาก็ได้ขวานสองครั้งเลยวะ ทำไม เอ้ยนั่นไงคน เดี๋ยวลองเปิดอันนี้ไว้ ถ้ามี first kill เมื่อไหร่ กูให้อีกแล้วเหรอ โอ้โหมีคนฆ่ากันเกิดขึ้นแล้วผมวันนี้ นะครับเหยื่อรายแรกของเรา เฮ้ยรอกูด้วย กูเชี่ยบวกกันแล้วบวกกันแล้ว เฮ้ย เขาบวกกันแล้วผม อะไรเนี่ยโอ้ทำไมมันเป็นไฮตลอด นั่นไง ใครวะ อย่างนี้แหละเสียเวลา โอเคฮะ นี่คือน้ำลายเฮือกเลย โอ้ยคนเพียบเลย เฮ้ยเดี๋ยวมึงเข็นกูได้ไงเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เธอมึงเดี๋ยวกูตีย้ำไม่รอเลยเนี่ยอู้เดี๋ยวมึงตีกูได้ไง เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวใครเนี่ยการเด้นเกมเมอร์คุงเดี๋ยวสิเดี๋ยวโอ้ เพ่นแล้วโว้ยเพ่นแล้วโว้ยเอาละโว้ยเอาละวะ กินข้าวก่อนนะ โอ้ยะ โอ้สายได้ขวานเพชรอ่ะ ไหลเหว ไหลเหว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโหอะไรวะ ไอ้ก่อนเล่นเกมเมอร์คุงมึงบอกเพื่อนมาลุมตีใช่ไหม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ครับผมแชร์ไม่ต้องก็ได้ครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผมสวัสดีขอบคุณมากครับ